นี่แหละ เมามันเลย
อ๋อ
เฮ้ยเจ็ดโมงไป
มึงสั่งกับเนี่ย
ไป
เออ
มึง
ไหนวะ
สร้างแน่มึงถ้ายังปิกประเทศเจ้านะ เออหัวขโมยฝรั่งครับ อืม
เนี่ยมันลงบันไดมาเนี่ยหันหน้าชัดขนาดนั้น
มาแล้ว อืม
มันอยู่นี่จัดเมินนะ
อืม
ครับ เดี๋ยวกอกอไว้ด้วยกันนะ
อืม
โอเคจุดเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่
อ่าเดี๋ยว
ที่ถังนี่ง่ายกว่าเนี่ย
ให้มันเดินปกติเลยให้มันเดินปกติ
เป็นปกตินะ
ครับ แค่กันเนี่ย โอเคหยุดก่อนเลย โอเค เดี๋ยวผมจะถ่ายภาพนิ่ง
ไปก็ได้
พอละ
โอเคโอเค
ไอ้นี่แขนเจ็บโอ้
นี่ครับ ขโมยแขนเจ็บ
จับจับง่ายอย่างนี้นะ
อ่า ใส่หมวก
เออไอ้นี่
ฝรั่ง
ต้องลงร้านบาร์ตังบนนั่นนะ
น่าจะเป็นบาร์
บาร์ตังบนเนี่ยครับนี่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 
อ่า อ่าต้องลงจากบาร์ไป
ต้องถามเด็กเสิร์ฟเด็กอะไรอย่างต้องรู้จักละ
โอเค
ว่าเขาพักที่ไหน เออ
อ่ากลับมาเดี๋ยวกลับมา อืม
สูบบุหรี่ด้วยเนาะใช่ออกร้านบาร์มาเนี่ย
น่าจะออกมา
โอ้คุณปิดแล้วกันนี่เมื่อเจ้านี่เจ็ดโมงไอ้เนี่ย
เออ ชัดเจน <laughs> แบกไปอีกเลยอ๋อเดี๋ยวกล้องหน้าให้เห็นชัดมาก โอเค